มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ทำงานของเดอะแก๊งป้องแปงเลิกงานห้าโมงกับพากันย่างรวยไล่คือเก่าจากนั้นทุกคนก็ได้จ้องตากันแล้วก็พยักหน้าใส่กันแล้วก็ได้ถามกันว่ามื้อแลงเฮาไปไสดี <laughs> ก่อนอื่นก็ต้องหาสแกนบอกสแกนบัตรซะก่อนจากนั้นพวกเฮาก็ได้ต้าวกันมาห้าง ซี เค กับห้างใกล้บ้านของนิคมเฮานี่ล่ะนี่บ่แม่นหยังดอกตอนที่นั่งอยู่ในออฟฟิศนะก็พากันเว้ากันต้าวกันว่าอยากกินอีหยังฮู้บ่อยากกินพิซซ่าอันพิซซ่าน่ะนะหญิงมัน basic แต่ว่าอยากกินเมนูอื่นๆที่อยู่ในพิซซ่าจังซี่นะมื้อนี้หัวหน้าฉันก็ลางานเด็กกับคนนี่ล่ะผู้ใส่เสื้อสีชมพูนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็มานำเพราะว่าได้นัดเดอะแก๊งกันไว้แล้วไงก็มีน้องออกัสมานำเด้ก็จากช่องออกัสแฟมิลี่นั่นล่ะแล้วก็ทีมงานเก่าทีมงานเดิมค่ะแก๊งปองแปง <laughs> วันนี้ชะนีดุดก็จะมาสิงสถิตอยู่ที่เดอะพิซซ่าคอมพานีหน้าห้าง ซี เค ค่ะมาฮอดชะนีดุดก็ทำการเปิดเมนูเลยแต่ว่าอัน basic ที่เฮาสิสั่งก็คือพิซซ่านั่นล่ะน้องออกัสเพิ่นก็นั่งเลือกเมนูนำฉันเด้แล้วนางก็สิสั่งพวกของกรุบกริบกินเล่นของเพิ่นน่ะนะมาฮอดแต่ละคนเนาะว้ายฟ้าวสั่งเมนูกันว่าซั่นสิพากันซอยกันสั่งผู้ละอย่างสองอย่างมื้อนี้สิพากันมาเลี้ยงฉลองวันหยังตีวันเกิดยาค่ะ <laughs> เนี่ยเมนูที่อยู่ตามป้ายเนี่ยพวกฉันสิสั่งไว้เลยเด้อนี่เอาก็บอกแล้วโดนๆมาเทียปีนึงพวกฉันสิกินว่างเทียสองเทียนี่ล่ะถือว่าเป็นการให้รางวัลเจ้าของพวกเฮาก็สิจัดเต็มกันหน่อยถามว่ามื้อนี้ก่อนแก้วก่อนค่ำไปไสตีนางก็ไปกินเลี้ยงค่ะเพิ่นก็ไปกินเลี้ยงแผนกเพิ่นนั่นล่ะและนี่ค่ะคอนเซปต์ของเราพิซซ่ายาวขนาดนี้เป็นของคุณนะเทศกาลนี้กลับมาแล้วเทศกาลพิซซ่าเมตรค่ะพิซซ่าที่ยาวที่สุดในประเทศไทยจัดแบบจุกๆยาวๆหนึ่งเมตรเลยเด้ในหนึ่งเมตรนี่ก็สิมีทั้งเบิดหกหน้าพุ่นนะแบ่งออกเป็นชิ้นๆก็ได้ตั้งสี่สิบแปดชิ้นพุ่นนะเวลากินมันก็สิเป็นชิ้นยาวๆจังซี่นะเหมาะมากเลยเหมาะกับการจัดปาร์ตี้บ่คักเนี่ยเป็นจังไดหน้าตาสีสันพิซซ่าเมตรของเฮาอันนี้บ่เป็นพิซซ่าธรรมดาเด้พิซซ่าเอาก็มันยาวเนาะสู <laughs> แล้วเฮาสิกินคู่กันกับ sour cream dip ค็อกเทล dip และอันนี้ก็สิเป็นเมนูอาหารที่พวกฉันสั่งมาบอกเลยว่ามื้อนี้จัดเต็มแบบจุใจค่ะถามว่าย่านอ้วนบ่ฮึ <laughs> ก็หลายคนถามฉันเข้ามาว่ามีเคล็ดลับอีหยังบ่กินเทิงเบียร์กินแนวกินกินกับแกล้มก็กินหลายเจ้ามีเคล็ดลับดูแลเจ้าของจังใดเจ้าคือบ่อ้วนหญิงอย่าว่าฉันบ่อ้วนเถาะคนสูงร้อยห้าสิบหกหนักห้าสิบเอ็ดเฮ็ดอูปุอยู่ <laughs> เมนูแรกที่ฉันสิซิมก็คือ อันนี้ก็เป็นสลัดแซลมอน และอันนี้ก็คือสลัดไก่ย่างบาร์บีคิวค่ะแต่ว่าสิกินแต่ละเมนูก็ต้องหันไปถามหัวหน้าก่อนเด้ว่ากินจังใด <laughs> และนี่ค่ะ อันนี้เป็นตาแซ่บบ่คักเมนูของเขาก็สิชื่อว่าซี่โครงหมูบาร์บีคิวฉันอยากสิบอกว่าเขาอบเนื้อหมูได้แบบร่อนมากเลยเปื่อยแบบว่ากินฮอดกระดูกมันได้พุ่นน่ะอันนี้ฉันเว้าเวอร์เด้อ <laughs> และนี่ค่ะเมนูต่อมาก็จะเป็นสลัดยำปูอัดและไข่กุ้งหญิงเอ้ยแซ่บบ่คักกินแตงกวาเข้ากับปูอัดใส่กับน้ำสลัดอุ้ยเข้ากันบ่คักเลย และอันนี้เมนูต่อมาสลัดไก่ย่างบาร์บีคิวค่ะและอันนี้ก็สิเป็นเมนูอีหยังบุฉันเอิ้นบ่ถืกแต่ว่าฮู้แต่ว่าแซ่บบ่คักมันๆเข้มๆจิ้มกินกับชีสเข้ากันบ่คักเลย <laughs> จากนั้นฉันนี่ดูกระตาเหลือบไปเห็นอีหยังว่าติขาหมูเยอรมันค่ะอันนี้อีน้องเซฟตี้ก็เป็นคนสั่งมาเด้หญิงบอกเลยแซ่บบ่คักและอันนี้ก็สิเป็นเมนูต่อมาเมนูคือสเต็กไก่บาร์บีคิวบอกเลยแซ่บจนซอดข้างพุ่นน่ะทั้งกินทั้งเหียปาก <laughs> และอันนี้ก็สิเป็นกุ้งผัดเนยกระเทียมกินกับขนมปังแบบนี้เออเข้ากันบ่คักเลยแต่ว่าคันร้านก็เจ้าให้เอาตำบักหุ่งเข้ามาคือสิดีเนาะ <laughs> ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้แซลมอนไข่กุ้งค่ะกินบ่เป็นกันยากหัวหน้าเฮ็ดให้เบิ่งอีกละ <laughs> หลังจากซิมเมนูทุกอย่างอย่างละคำแล้วเอาสู่ชะนีดูดสามารถกินได้อีกยังบ่ทันได้เครื่องท้องอยู่ <laughs> บาดนี้มาเริ่มต้นการซิมพิซซ่าของเฮาได้เลยฉันก็สิซิมเป็นหน้าซีฟู้ดค็อกเทลแล้วก็อีกหน้านึงเป็นอีหยังก็บ่รู้ฉันจำบ่ได้ ฉันก็สิจิ้มกินกับซอส dip sour cream แล้วก็ซอส dip spicy mayo แล้วเขาก็สิมีซอส dip ค็อกเทลพร้อมเด้บอกเลยทั้งสามอันนี้แซ่บเหมือนเลยน้ำที่ฉันสั่งมากินมื้อนี้ก็คือน้ำเปล่าค่ะ <laughs> หยอกหยอกน้ำมื้อนี้ก็สิมี Summer Paradise สตรอเบอรี่โซดาแล้วก็ชาไทยแล้วก็น้ำปั่นต่างๆก็สิมีน้ำแตงโมปั่นบลูเบอร์รี่ปั่นแล้วก็ลิ้นจี่ปั่นหุ้ยแซ่บบ่คักจากนั้นแต่ละคนก็เมามันกับการจ้วงกินอาหารไว้แล้วเบิ่งอีน้องอลีกินแซ่บบัดนี้สมชื่อช่องอีหลีได้สูนั่งตรงข้ามกับสาวเซฟตี้บัดนี้เข้ากันบักคักกินเข้าไปเลยคำตาสวด <laughs> ตอนนี้แต่ละคนก็ก้มหน้าก้มตากินบ่มีผู้ใดเว้ากันจักคนและนี่หญิงเป็นเมนูที่ฉันนำเสนออีกอย่างหนึ่งผู้ใดมาเดอะพิซซ่าต้องสั่งกินเด้อเมนูของเขาก็สิชื่อว่าสปาเกตตี้เส้นดำกุ้งผัดครีมซอสอุ้ยบอกเลยเกิดมาบ่เคยกินจักเทียแซ่บบ่คัก <laughs> สเต็ปการกินของเฮาเฮาก็ต้องกินของคาวแล้วก็ของหวานปะปนกันไปไอศครีมอันนี้ก็สิเป็นไอศครีมวานิลาคาราเมลอุ้ยแซ่บบ่คัก เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะสงสัยเจ้าหิวแซ่บทุกอย่าง <laughs> เอาก็คือฉันบอกละหญิงได้ตำบักหุ่งมากินในร้านน้ำคือสิแซ่บคือสิเข้ากันดีว่ะ <laughs> เนี่ยอีหลีได้สู่เมนูนี่แซ่บอีหลีทุกคนพากันกินแต่ว่าก็พากันได้สดกินผู้ละคำสองคำเพราะว่าหยังตีสั่งมาจานเดียวญาติกันกินนั่นล่ะมันจังแซ่บ <laughs> ก็คือว่านั่นล่ะที่พากันมากินมื้อนี้ก็บ่ได้มีหนึ่งในโอกาสหยังก็คือความเกิดอย่างล้วนๆจังซี่นะใดๆคือเอาง่ายๆว่าเทิงผู้จัดการร้านเทิงพนักงานในร้าน เอฟ ซี ฉันเบิด <laughs> เป็นกันเองบ่คักมีแต่คนน่ารักสู่เอาก็ถือว่าโอกาสที่มาในมื้อนี้ก็คือกินเลี้ยงฉลองปีใหม่แล้วกัน เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะอุ้ยเจ้าคือฉลองดูแท้ <laughs> เอาเฮาก็ต้องมาตามคอนเซปต์ของเดอะพิซซ่าเขาเทศกาลฉลองปีใหม่สุขล้นของเดอะพิซซ่าคอมพานีที่ไม่ได้มีแค่เมนูพิซซ่าค่ะอาหารทุกอย่างก็แซ่บแต่ว่าเมนูใหม่ที่ฉันนำเสนอนี่นะมันก็สิมีเฉพาะร้านที่บริการเต็มรูปแบบเท่านั้นเด้แนะนำถ้าผู้ใดอยากกินเมนูคือพวกฉันให้ไปที่สาขา ซี เค พลาซ่าปลวกแดงใกล้ๆเฮาหนุ่มสาวชาวโรงงานไปตำกันได้เลยค่ะเอาจริงๆหญิงพิซซ่าเมดนะราคาก็บ่แพงได้สูก็ตั้งว่าสี่สิบแปดชิ้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนึงเนาะบ่ถืกสิให้ไปไสเอานี่เทิงกินเทิงห่ออีหนึ่ง <laughs> บ่ค่ะอันนี้ห่อให้น้องออกกาศอย่าลืมเด้อหญิงก่อนปีใหม่สิพากันจัดกินเลี้ยงหรือว่าฉลองอีหยังในโรงงานถ้าเป็นช่วงเทศกาลแบบนี้พวกเธออย่าลืมสั่งล่วงหน้าเด้เพื่อว่าหยังติเพื่องานเลี้ยงสังสรรค์เฮาสิบ่ได้สะดุด <laughs> เอาจริงๆตอนนี้แต่ละคนนะพุ่งว่าเป็นทองหาเดือนแห่งของฉันนะว้ายเป็นตาย้านบ่คัก <laughs> สุดท้ายฉันมีแนวสิมาบอกมากะซีหญิงพวกเธออยากได้ของขวัญปีใหม่บ่ถ้าพวกเธอไปกินพิซซ่าหกสาขาที่ฉันบอกนะแล้วพวกเธอก็บอกว่ามาจากเพจดุจจ๋าพาแซบหกสาขาที่ฉันบอกนี่ก็สิมีสาขาโลตัสบอวินสาขาซีเคปลวกแดงที่พวกฉันมามื้อนี้สาขาสะพานซีสาขาปตทเหมราชสาขาสุรศักดิ์เจ้าพระยาและสาขาบึงวรกิจในหกสาขาที่ฉันบอกถ้าพวกเธอไปกินแล้วบอกว่ามาจากเพจดุจจ๋าพาแซบทางร้านเขาก็สิมีอีหยังพิเศษพิเศษให้เด้แต่ว่าต้องเป็นหกสาขาที่ฉันบอกเท่านั้นเด้ณตอนนี้ระเบิงชะนีแต่ละคนอีหยังละสู่อุจุอาจารย์อยู่หน้าร้านอยู่ <laughs>